ประวัตินายวุฒิพงษ์หนูเรือง นายวุฒิพงษ์หนูเรือง ชื่อเล่นหนุ่ม เป็นนักเรียนที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งแม่ได้เสียชีวิตตั้งแต่หนุ่มอายุเพียง8 ขวบ พ่อได้แต่งงานใหม่ หนุ่มจึงได้อาศัยอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กจนโต ที่สำคัญ ยายก็ไม่มีลูกหลานคนอื่นที่จะดูแล และที่สำคัญไปกว่านั้น ยายอายุมาก มีสุขภาพไม่แข็งแรง มีอาการเจ็บป่วยเป็นประจำ ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้ง บางวันยายป่วยหนัก ไม่มีใครดูแลยาย หนุ่มจำเป็นต้องขออนุญาตโรงเรียน ออกไปดูแลยายกิจวัตรประจำวันของหนุ่ม เมื่อตื่นนอนจะจัดเก็บที่นอน ล้างหน้า แปรงฟัน ก่อไฟหุงข้าว ทำอาหาร รดน้ำพืชผักสวนครัว ให้อาหารเป็ด ไก่ที่เลี้ยงไว้ ทำความสะอาดบริเวณบ้าน โดยนำเศษขยะและใบไม้ไปใส่ในคอกวัว เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งถือได้ว่าหนุ่มได้ทำเกษตรแบบพอเพียง ตามหลักของพ่อหลวง คือ ปลูกและเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัว ส่วนที่เหลือก็นำไปขาย เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และเป็นทุนการศึกษาเล่าเรียน เมื่อเสร็จงานบ้าน หนุ่มก็ได้อาบน้ำแต่งตัว นำอาหารและยาให้ยาย และทานข้าวกับยายก่อนไปโรงเรียนทุกวัน
กินได้ยา กินจะนอนเพื่อกิน อันนี้ยาแก้ไอ ให้หมอเงินมาล้าง กินยาแล้วก็อยู่มีแฮง แล้วสิไปโรงเรียนกันเลย
ไป ให้เรียนตลอด ไปเรียนให้ตั้งใจเรียนเด้อ
ไปก่อนเด้อ ยาย เป็นจั่งใด กินยาบ่ล่ะ จัดยาบ่
แล้ว
กินข้าว
กินแล้ว
แอมบ่ ยาโดยแอมบ่
จ้ะ
เป็นจั่งใด เมื่อยแข้งเมื่อยขาบ่ เดี๋ยวไปหดน้ำผักก่อนเด้อ นั่งอยู่นี่ล่ะ จักหน่อยค่อยไปอาบ
ตอนเย็นเมื่อกลับจากโรงเรียน หนุ่มจะรีบเข้าไปหายาย ไหว้ยาย ถามอาการเจ็บป่วยของยาย หลังจากพูดคุยถามอาการของยาย หนุ่มจึงเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อไปหุงข้าวทำอาหาร ให้อาหารเป็ดไก่ ต้มน้ำอุ่นให้ยายอาบ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ยาย ทานข้าวเย็นร่วมกับยาย จัดยาให้ยายทาน และพายายไปพักผ่อน หลังจากยายนอนแล้ว ก็ทำการบ้าน ทบทวนบทเรียนเป็นประจำทุกวัน จัดตารางเรียนเพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนวันถัดไป จากนั้น หนุ่มจึงรีดเสื้อผ้า และสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกวัน ความกตัญญูนั้นดีหนักหนา จะนำพาชีวิตให้สุขสันต์ งานเจริญก้าวหน้าทุกคืนวัน เมื่อเราหมั่นดูแลผู้มีคุณ ทั้งปู่ย่าตายายและพ่อแม่ ยามท่านแก่คอยมอบรักอันอบอุ่น กิจธุระสิ่งใดช่วยเจือจุน กุศลบุญบันดาลให้รุ่งเรือง นายวุฒิพงษ์หนูเรือง เป็นบุคคลที่มีระบบการวางแผนการทำงานที่ดี สามารถแก้ปัญหาทั้งในเรื่องการเรียนและการทำงาน มีผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดี ชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร และคุณครู ให้คำยกย่องชมเชยมาโดยตลอด ซึ่งเห็นสมควรได้รับการยกย่อง ให้เป็นบุคคลตัวอย่างแก่รุ่นน้อง เพื่อน พี่ และบุคคลทั่วไป